เอาล่ะ สวัสดีครับ น้องๆ ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ พี่เข้ามาต่อในหมู่บ้านที่คนอาศัยอยู่ เนี่ย เอาอะไรวะ ทุก ทุกคนน้องๆ พี่โดน พี่เดินผ่านอันนี้นะ พี่เดินผ่านไม่ได้นะ มันเป็นต้นไม้อะไรอะ มันเป็นพืชอะไร แบบ แบบที่พี่บรรยายไม่ถูกอะ แบบพี่วิ่งเข้านะ ดูนะ อี้ ได้ เหี้ย กูหลอนปะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อี้ อี้ ดูดิ สร้างส่วนแต่คนดูแลไม่มีนะ ไม่รู้เป็นไง แล้วพี่ก็จะสำรวจบ้านก่อนนะ ดู สุดยอดมาก สวยนะ การเล่นการสร้างของเขาก็ดีนะ ดีแหละ พี่ก็จะได้ไม่เสียเวลาสร้างบ้านนะ แล้วก็มีตัวนี้ อะไรตัวอะไรนะทุกคน มันเฝ้า มันเฝ้าบ้านด้วยนะ พี่ตีมันนะ นะ ไม่ตีพี่อะ พี่ก็จะสำรวจบ้าน เอาบ้านหลังนี้ที่พี่นอนนะ เราก็จะไปไปปลายปลายปลาย เราก็จะไปล่านะครับ พี่ก็จะไม่เอาของเป็นสร้างชีวิตรอดนะครับ พี่เอาเป็นชีวิตรอดอย่างเดียว พี่จะไม่เป็นสร้างสรรค์น้องๆ เราจะไป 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 เราจะไปจากหมู่บ้านนี้ เราไม่อยู่แล้ว เราไม่อยู่แล้ว ไม่มีของอะไรที่เราต้องจะดูแล เราก็จะไปหาหมู่บ้านใหม่ เราจะไปหาหมู่บ้านใหม่ แต่ไม่รู้จะเจอไหมเนี่ย ชีวิตนี้ไม่รู้จะเจออะไร เอ๊ะ อะไรวะ เฮ้ย เห็นไหมทุกคน พี่โดนอะไรวะ เอ๊ะ โอ้ นี่ไงต้นไม้นี่ไง พี่บอก เฮีย อะไรวะ แค่มันเผาฟืนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เหี้ย ทำได้ไงอะ อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว พี่เอานะ ไม่รู้คืออะไรแต่พี่เอา มันจะเป็นหน้าพวกแบบผจญภัยหรือเปล่า มีเข็มทิศด้วยนะ เฮ้ย ให้ตายเถอะ เราเจอโจรสลัดหรือเปล่า มีอะไรอีกให้พี่ดู เอ้ย กูตกลงไปไหนเนี่ย โอ้ย มองไม่เห็น ยาอะไรไม่รู้นะ พี่กินอย่างเดียวยังไง กินกินกินอือหืออร่อยอร่อยอร่อยเอ้ยตกแล้วโอ้ยจะขึ้นยังไงวันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันมา ไอหมูบ้าเคียงทางกู ไปดูน่ะ จะไปดูจะไปดู ใครมาสร้างไว้วะทุกคนมันต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่นอน เราจะตีออกเราจะเข้าไปดู เฮ้ยมีรางรถไฟวะเฮ้ยใช่ไหม ไม่ใช่แล้วอะไรวะเนี่ย แล้วอะไรวะเนี่ย ตัวไม่มีอะไร นี่แล้วอันนี้คืออะไร เฮ้ยดอกไม้นี่วะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เจอบ้านคนนี้เจอบ้าน จริงเลย อะไรครับเนี่ย ให้ตายเถอะหมู่บ้านนี้แม่งลึกลับวะ น่ากลัว ไม่อยู่ละไปละ เราก็จะหาหมู่บ้านไปเรื่อยนะครับ ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นให้เจอแกะเจอเจอแหละ พี่ไปผจญภัยตัวเองดีกว่าพี่ไม่โวยวายกับบุญวัน ไปวุ่นวายกับ บ้านเขานะทุยเอ้ยพูดอะไรวะ เราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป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 เป็นไงหมูหมูหมูเอ้ยไม่ใช่หมูไอ้เหี้ยดูยังไงเป็นหมู ไปไปไหนดีทุกคนเข็มทิศเข็มทิศเข็มทิศเรามีอยู่เออใช่ใช่ใช่ มาดิ เราจะเจอหมู่บ้านอีกไหมเนี่ยทุกคนเพราะเราออกจากหมู่บ้านมาแล้ว มันต้องเจอดิวะ รับแรงขนาดนี้ต้องเจอ มันจะเป็นแบบหมู่บ้านลับแลที่เราเข้าไปแล้วเราหาทางออกไม่เจอประมาณนั้นแต่พี่ต้องออกมาก่อนเอ้ยโดนเหี้ยอะไรไปเนี่ย เออ เหี้ยต้นไม้พิษแม่งเยอะว่ะ อยู่ยากเลยไอ้สัตว์ ไอ้ ขอโทษที่เอ้ยพี่เจอหมู่บ้านทุกคน ไม่น่าเชื่อพี่ว่าจะเจอ บ้านใครวะเนี่ยน่าจะโดนถล่มนะทุกคน ใช่ไหมไม่ใช่หรอกมั้ง น่าจะน่าน่าจะโดนโจมตีทุกคน เฮ้ยมีของนะ มีทางเข้าด้วย เข้าไปหน่อยดิ เฮ้ย พี่รอตายแล้วทุกคน อีใครมาโจมตีบ้านเขาเนี่ย ช่างมันเถอะเราก็จะไปผจญภัยต่อ เราไปไหนดีซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายเรามาทางขวาดีกว่า โอ้โหมันก็โล่งโจ้งมากเลย พี่ก็มาเจอบ้านร้างอีกนะทุกคนแบบยังไงอะเหมือนจะโดนโจมอะไรเหมือนโดนอะไรโจมตีไม่รู้อะแล้วพี่ก็ได้ที่ขุดดินมานะ ที่ขุดแบบ ขุดหาเอ้ย ไม่ลงไม่ลงไม่เอาไม่เอาไม่ <coughs> ยังไม่มีไฟ เล่นอะไรของกูเนี่ย มันเป็นยังไง อือหืออือหือ เอื้อ เอื้อ ยิงไม่มีอาหารอยู่ไอ้ห่า ขอโทษเฮ้ย เราเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คน เอาเรื่องนะ บ้าบอ ไม่อยากจะเชื่อสายตาถ้าลงไปเนี่ยขึ้นได้ไหมน่าจะขึ้นไม่ได้นะน่าจะตุยได้แหละ แต่เราก็จะไม่สนใจนะทุกคนเราก็จะหาหมู่บ้านก่อนมันต้องมีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ต้องมีหมู่บ้านต้องมีหมู่บ้านเราจะไปขวาหรือซ้ายถ้าเราไปซ้ายเราจะเจอหมู่บ้านถ้าเราไปขวาเราจะเจออะไรที่ว่างเปล่า เราต้องเข้าเขตหิมะเหมือนเดิมเหรอ ที่อะไรวะทำไมมันลอยได้อะทุกคน แต่ว่าวนกลับมาที่เดิมไม่เอานะ เรามาผจญภัยแบบมโหฬารนะทุกคน จังกือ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  จังเจอเอ้ยกูโดนทำไมเนี่ยโอ้ยเหี้ยจะตายสัตว์เย็นแม่ อีอะไรวะเนี่ยหมี มาแล้ว มันจะกัดพี่ไหมอ่ะ มันน่าจะกัดนะดูทรงอย่างเงี้ย มันน่าจะห่วงที่มันนะทุกคน มองเหี้ยเลย ฮะ ฮะ แต่เราก็จะไม่ทำร้ายมันนะครับทุกคนเราก็จะปล่อยมันไป นานทีเราจะได้เจอนะทุกคนเล่นแบบ Minecraft อะไรมา นานทีเราจะได้เจอหมาอันเออไม่ใช่หมาหมี หมีขั้วโลกนะทุกคน ตื่นเต้นว่ะ เซิร์ฟนี้สุดยอดมาก แล้วก็มีมา ในมามามาไปไหนแล้ว ที่มาหาย กูไม่ได้เห็นหมีเป็นหมาเว้ย มันพูดเรื่องจริงว่ากูเห็น อ๋อโอเคน้องๆพี่ก็มีประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะน้องๆบ๊ายบายจุ๊บแล้วพี่มาต่อจาก อี พี นี้ต่อไปครับ บาย